ใช่ไหมคะแล้วก็จะคนที่ทานเจก็จะทานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรามาใส่ในข้าวต้มนะคะก็จะช่วยเพิ่มรสชาตินะคะความกรอบแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะโรยตอนที่เราจะรับประทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะให้น้ำมันร้อนนะคะเราจะทอดสองอย่างคือเต้าหู้กับเผือกค่ะสองอย่างนะคะส่วนผักอย่างอื่นก็จะไม่ได้ทอดนะคะก็จะใส่ตอนสดๆเลยนะคะแล้วก็จะมีส่วนของถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงนี่เราก็จะต้องนำไปต้มก่อนนะคะเราจะไม่ต้มพร้อมกับข้าวต้มเพราะว่าจะไม่สุกใช่ไหมคะ
ค่ะต้ม ก็ ค่ะใช่จะสุกยากนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ต้องต้มให้สุกก่อนค่ะ
ค่ะอาจจะต้องแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยนำไปต้มนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเวลาต้มนะคะก็ใส่เกลือไปนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะถั่วจะได้มีรสชาตินะคะ มีรสชาติความเค็มหน่อยหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวลองลองสักชิ้นหนึ่งก่อนนะคะว่าน้ำมันร้อนแล้วยัง
ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำมันร้อนมากนะคะ
ใช่ค่ะ อีกนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ เพราะน้ำมันร้อนมากมันจะไม่พองนะคะเวลาที่ทอดนะคะจะด้านๆถ้าไม่ไม่ร้อนน้ำมันไม่ร้อนก็จะอมน้ำมันนะคะ
ยังไม่พอง ใช่ ค่ะ ยังไม่ได้นะคะ
เต้าหู้นี้เขาก็จะมีลักษณะเป็นเส้นๆอย่างนี้มาให้เลยนะคะ
เดี๋ยวเวลาทอดแล้วจะพองเลยนะคะ
ค่ะจะพองก็มีลักษณะเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มๆค่ะ
พอเริ่มจะได้แล้วค่ะ
ค่ะ คล้ายๆทอดเหมือนทอดข้าวเกรียบเลยนะคะ
ค่ะ
ต้องใจเย็นสักนิดนึงค่ะเวลาทอดเต้าหู้นะคะถ้าใช้
ค่ะได้แล้วค่ะ
น้ำมันร้อนนี่จะไม่ดีนะคะ
เริ่มได้เดี๋ยวหลีแก๊สนิดนึงหลีนะคะ
หรี่ไฟนิดนึงนะคะ พอไม่เอ่ย
อีกนิดนึงค่ะอาจารย์
พอไหมคะ
ค่ะ พอแล้วค่ะ
ค่ะ นะคะพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะเต้าหู้ก็จะ ชิ้นโตขึ้นนะคะ
ลองใส่ดูนะคะ ใช่
นี่ค่ะ ให้หากระชอนใช่ไหมคะ <laughs> นึกหาช้อน
ค่ะ
หากระชอนมา นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดครั้งละนิดนึงเพราะว่าเผื่อเขาพองใช่ไหมคะมันจะบาน
ค่ะ
ใหญ่ขึ้นนะคะ ต้องกดให้
โดดน้ำมันให้ทั่วค่ะ
ให้ให้น้ำมันทั่วค่ะไม่งั้นจะแข็งช่วงที่ที่เราไม่ได้ทอดนะคะ แต่ว่าจะสุกเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องทอดจนสีเข้มนะคะ ต้องกดสักนิดหนึ่งนะคะเวลาทอดนะคะให้ให้ตัว
เต้าหู้โดน
เต้าหู้เนี่ยโดนน้ำมันให้ทั่ว
น้ำมันทั่วค่ะ
พอดีเราไม่ได้ใช้น้ำมันมากนะคะเราจะใช้น้ำมันแค่น้อยๆในการทอด คือถ้าทอดเยอะๆอาจจะใช้น้ำมันมากกว่านี้ก็ได้
ค่ะ ทอดออกมาแล้วก็ได้เยอะนะคะ
ค่ะสามสิบกรัมก็ทอดมาก็ได้เยอะค่ะก็พอทานนะคะ ถ้า เอ่อคนที่ไม่เคยทานนะคะอาจจะ คิดว่าไม่อร่อยนะคะแต่ว่าเวลาทานกับข้าวต้มแล้วจะอร่อยค่ะจะมีรสชาติเค็มๆแล้วก็จะมีความกรอบ
มาทานแล้ว อร่อยค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะทานว่ากรอบๆดีค่ะอร่อยค่ะ
นอกจากมาใช้ทำกับข้าวต้มแล้วคุณ เจี๊ยบเคยไปใส่อย่างอื่นบ้างไหมคะ
ก็ส่วนมากก็จะเห็นใส่พวกข้าวต้มเครื่องอะไรพวกนี้นะคะบางทีไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็ก็ใช้ได้เห็นบางทีเขาแบบข้าวต้มเครื่องใส่หมูใส่อะไรเขาก็ใส่นะคะ
นะคะเห็นบางทีเออที่เขาทำราดหน้า
ค่ะราดหน้าก็ค่ะ
ก็มีโรยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเจใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็คือเอาไป
ค่ะ บางคนก็แบบว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ใส่นะคะบางทีว่าทำแทนแบบบางทีพวกเย็นตาโฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารเจนี่เขาจะนิยมใช้ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้โปรตีนจาก ถั่วนะคะถั่วเหลืองนะคะก็ใช้แทนเนื้อสัตว์นะคะก็จะเป็นอาหารที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ประโยชน์นะคะถั่วเหลืองอันนี้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะที่ ย่างสู่วัยทองนะคะควรจะกินพวกอาหารที่เป็นส่วนประกอบของถั่วเหลืองนะคะอย่างน้ำเต้าหู้หรือว่าพวกเต้าหู้พวกนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ ปรับสภาพฮอร์โมนในร่างกายนะคะเพราะในถั่วเหลืองเนี่ยจะมีฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่จะช่วย เป็นฮอร์โมนคล้ายๆกับฮอร์โมนในในร่างกายของเราค่ะ
ทดแทนนะคะผู้หญิงที่ว่าวัยวัยทองวัยหมดประจำเดือนนะคะ
ค่ะแต่ไม่ใช่วัยทองวัยเด็กๆนี่ก็จะเป็นอาหารที่ที่เหมาะที่จะมาใช้รับประทานนะคะเพราะว่า เราจะต้องได้โปรตีนจากนอกจากเนื้อสัตว์แล้วเราก็จะได้จากพวกถั่วหรือพืชด้วยนะคะ ค่ะนี่เดี๋ยวทอดเผือกต่อ เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะเสร็จแล้วใส่เผือกเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เผือกนี่ทอดพอพอผิวตึงๆนะคะก็ใช้ได้
ค่ะ
นี่ค่ะจาน สำหรับใส่เผือก ข้าวต้มนี่ก็จะมีวิธีการทำ หลายแบบนะคะ อย่างบางคนก็อาจจะ
ค่ะ ใช้ต้ม
ใส่ข้าวสวยข้าวดิบใช่ไหมคะข้าวสารนะคะลงไปต้มเลยนะคะ
ค่ะต้ม
หรือว่าจะหุงเป็นข้าวสวยก็ได้ แต่วันนี้เราจะใช้แบบหุงแบบเป็นข้าวสวยนะคะ แล้วก็นำไปต้ม
นะคะ
เผือกหอมแล้วค่ะ พอตึงๆก็ใช้ได้นะคะเผือกเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้ข้าวต้มเนี่ยมีความหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
หอมนะคะ
เสร็จแล้วเห็นไหมคะเราก็เตรียมเครื่อง ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้มแล้วล่ะค่ะ น้ำเดือดพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
น้ำซุปก็ให้กลิ่นหอมเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวลงไปก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่มีพริกไทยเราอาจจะนำไปกรองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเผื่อเด็กๆที่ทานนะคะถ้าโดนเม็ดพริกไทยอาจจะเผ็ด
ค่ะ เดี๋ยวไปเคี้ยวพริกไทยจะไม่ชอบนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะใส่ข้าวแล้วก็ใส่พวกผักลงไปได้เลยนะคะเนื่องจากว่าข้าวนี่เป็นข้าวที่เราหุงเป็นข้าวสวยนะคะ
ค่ะ เรียบเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ แล้วก็บี้สักนิดนึงนะคะบี้ข้าวสักนิดนึงที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะก็จะใส่พวกผักที่ สุกนะคะอย่างแครอทนี่นะคะ ฟักทองข้าวโพดลงไป ส่วนเยื่อไผ่นี่จะสุกง่ายนะคะเราก็จะใส่ที่หลังค่ะ
ทีหลังค่ะ
เห็ดหอมนี่เราสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยมีความหอมนะคะถ้าเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะท่านผู้ชมอาจจะไปผัดอย่างที่บอกเอาไว้ใช่ไหมคะผัดน้ำมันนิดหนึ่งก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบกินข้าวต้มที่มีน้ำมันมากนะคะเราก็ไม่ต้องผัดนะคะ
ค่ะ
ถั่วลิสงนะคะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นอาหารที่เพื่อสุขภาพเลยค่ะแล้วก็มีเผือกค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
เผือกค่ะ ค่ะปรุงรสนะคะมีตังฉ่ายนะคะ ก็หัวไชโป๊สับค่ะ
พวกตังฉ่ายกับหัวไชโป๊ต้องเลือกดีๆสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างหัวไชโป๊นี่ก็ต้องอย่าให้ มีทรายต้องล้างด้วยนะคะต้องเลือกที่สะอาดสะอาดนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะปรุงรสด้วยเกลือกับซีอิ๊วเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว นะคะเดี๋ยวจะหั่นขึ้นช่ายนะคะ ถ้าเป็นอาหารเจนี่ก็จะไม่ใส่ต้นหอมใช่ไหมคะ
ค่ะจะไม่ใส่ต้นหอมนะคะจะใส่เป็นขึ้นช่ายค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเจนี่จะต้นหอมจะทานไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าเราทานมังสวิรัติก็จะผักก็จะได้หมดแล้วนะคะ
ทานได้นะคะผักที่เราใส่
รอเกือบเดือดอีกสักรอบนะคะ
ค่ะ รอแค่ผักสุกนุ่มนะคะไม่ต้องต้มจนจนผักนิ่มเละนะคะก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอผักสุกนิดนึง ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้ ผักสุกไวขึ้น นี่เตรียมแล้วที่จะใส่ภาชนะ
ค่ะ ทำไม่ยากนะคะอาจารย์เพียงแต่ว่ารอ
ค่ะจะเป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะ
ค่ะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ทานง่ายหาง่ายทำง่ายนะคะ
ค่ะ เผื่อบางท่านอาจจะเบื่อข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่ใช่ไหมคะหรือว่าข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลานะคะก็มาลองทานข้าวต้มที่ทำด้วยผักหลายๆชนิดนะคะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะบางคนอาจจะอุ้ยไม่เคยทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลองทานดูนะคะมีทั้งถั่วลิสงนะคะซึ่งเวลาที่ใส่ลงไปในข้าวต้มนี่นะคะก็จะหอมอร่อยด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งค่ะมีทั้งเผือกนะคะมีทั้งแครอทนะคะมีฟักทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ หอมเผือกอีกนะคะ ฟักทองค่ะ
มีแต่ผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับเด็กๆนี่นะคะลองหัดให้ทานดูนะคะเด็กๆก็อาจจะ ผักนี่เราอาจจะไม่หั่นนี้นะคะเราอาจจะกดเป็นรูปตัว
ตัวตัวจะ
ตัวสัตว์ที่มีแบบพิมพ์ต่างๆนะคะ
ค่ะหรือไม่ก็ลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเราก็สามารถทำได้นะคะให้ให้เด็กๆเนี่ยหัดทานดูนะคะจะเป็นข้าวต้มที่มีรสชาติแล้วก็ความหอมของพวกผักต่างๆนะคะอย่างข้าวโพดนี่ที่ใส่ลงไปก็จะช่วยในเรื่องของความหวานนะคะข้าวโพดนี่นะคะข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
สวิตนี่นะคะหวานๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เห็ดหอมนี่ก็ช่วยให้มีกลิ่นหอมนะคะ ตั้งช่ายนะคะก็ต้องเลือกใช้ของดีนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
พวกนี้ถ้าอาจจะมีทรายมีอะไรถ้าเราใช้ไม่ค่อยดีนะคะก็จะทำให้
ไปเคี้ยวไปไปโดนทรายค่ะ
เวลาที่ทานโดนทรายนะคะก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะหรือว่าถ้าเราเลือกใช้อย่างดีแล้วนี่นะคะเราสามารถที่จะนำไปปรุงได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยนะคะก็จะหอมดีนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะหัวไชโป๊เนี่ยนะคะก็จะมีอย่างดีๆมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่จะแพ็คแบบสะอาดสะอาดนะคะตั้งช่ายก็เหมือนกันค่ะเดือดแล้วมั้งคะ
นี่ค่ะ เอาค่ะเรียบร้อยค่ะ
ค่ะเดือดพอดีเลยนะคะผักนะคะไม่ต้องสุกจนจนเละนะคะเราจะใส่เยื่อไผ่ต่อนะคะ เยื่อไผ่นี่ก็เวลาทานก็จะกรอบๆดีนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะปิดไฟได้เลยค่ะใส่
ค่ะ
ขึ้นช่ายเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราทำทานทีละ หน่อยหรือทีละถ้วยนี่ขึ้นช่ายเราก็อาจจะใส่ที่หลัง
ทีหลังค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเอาถ้วยมาลองไว้เลยค่ะ
มาค่ะ
จะเป็นข้าวต้มที่มีสีสันสวยงามนะคะหลายสีจังเลยค่ะนะคะเราตักนี่อาจจะน้ำน้อยนิดนึงก็ได้นะคะให้ท่านผู้ชมเห็นเครื่องที่เราวางใส่นะคะ
ค่ะ ค่ะ หลายๆสีนะคะ
หลายๆสีลงไปเห็นผักเห็นของที่เราวางใส่หลายๆสี เดี๋ยวถ้าตักน้ำมากอาจจะไม่เห็นนะคะความงาม
ไม่เห็นค่ะ
ต้องให้น้ำน้อยๆไว้ก่อนแต่ว่าท่านผู้ชมทานอาจจะ ตักน้ำมากนิดนึงได้นะคะเหมือนข้าวต้มทั่วๆไปนะคะเวลาทานก็ต้องมีน้ำมากนิดนึงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาแต่งนิดนึงนะคะ
ค่ะ โรยด้วย
กระเทียมเจียวนะคะ
กระเทียมเจียวแล้วก็พริกไทยนะคะ นี่ค่ะพริกไทย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะกระเทียมเจียวพวกนี้นะคะแต่ว่าพริกไทยนี่ก็จะช่วยให้หอมด้วยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะเวลาจะทานก็รับประทานกับ
ก็ ค่ะใช่
ค่ะเต้าหู้ทอดนะคะ
อาจจะอาจจะใส่ถ้วยต่างหากก็ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าชอบทานกรอบๆนะคะเราแยกไว้ต่างหากก็ได้ค่ะ
เอ๊ะถ้วยเล็กไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวหาใหม่หาใหม่ นี่ค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับเต้าหู้ทอดนะคะก็จะ ทำให้เวลาที่ทานนะคะก็จะมีลักษณะสัมผัสของอาหารที่มีความแตกต่างกันนะคะมีทั้งความนิ่มแล้วก็ความกรอบของเต้าหู้นะคะ
กรอบ ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะคะ
ดูสิคะเป็นข้าวต้มที่น่าทานนะคะมีสีสันสวยงามแล้วก็
ค่ะ
มีรสชาติอร่อยนะคะท่านผู้ชมลองลองไปทำรับประทานดูนะคะในเทศกาลใกล้ๆเทศกาลกินเจนะคะ
ไอ้กินเจนะคะ
ก็จะได้ข้าวต้มเจ อีกอย่างหนึ่งหรือข้าวต้มเบญจรงค์ของเรานี่นะคะก็จะเป็นอาหารเจอีกอย่างนึงแต่ว่าผักนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนอาจจะเพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ ได้นะคะ
ค่ะหรือว่าถ้าไม่ชอบเป็นข้าวโพดเม็ดๆนะคะอาจจะใช้เป็นข้าวโพดอ่อนใส่ก็ได้แต่สำหรับตัวเองจะไม่ชอบข้าวโพดอ่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะชอบเป็นข้าวโพดเป็นเม็ดมากกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็แครอทหรือว่า ฟักทองพวกนี้นะคะปริมาณอาจจะไม่ต้องใช้ตามที่เรากำหนดก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะชอบค่ะ
ใช่ขึ้นอยู่กับความชอบมากน้อยนะคะ
ค่ะนะคะท่านผู้ชมลองรับประทานดูนะคะว่ากินเจนี้ท่านผู้ชมอาจจะมีข้าวต้มเบญจรงค์นะคะเป็นอาหารเจอย่างหนึ่งนะคะที่อาจจะอยู่ในรายการอาหารของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมนะคะ
ค่ะเริ่มจากนะคะ
อ่า